สวัสดีค่ะ พบกับเซลอีฟ Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้อีฟก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมชุดแต่งอีกชุดที่ได้รับความสนใจมากค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะมีชื่อว่า Rogue ค่ะ ซึ่งชุดแต่งชุดนี้สามารถใส่ได้ทั้ง Revo Cab และ สี่ ประตูยกสูงเลยนะคะ ภายในชุดนี้จะประกอบไปด้วยกระจังหน้า Rocco Tacoma ค่ะ และในรถคันนี้นะคะ ใส่แผ่นเหล็กกันกระแทกแบบ จี อาร์ Sport ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่คิ้วล้อสไตล์ Rogue ค่ะ ใหญ่ๆเท่ๆให้ และจัดล้อแม็กของ Oasis ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางแบบ oversize และจัดทรงใส่ปีกนกพร้อมชุดยกให้เลยนะคะ และทางด้านอุปกรณ์เสริมหล่อนะคะ สไตล์ Rogue เราก็จะจัดทุกอย่างเป็นสีดำด้านให้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรโลโก้อะไรก็ตามนะคะ เพื่อให้รับกับกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูเท่ดุดันไม่แพ้แล้วก็ไม่เกรงใจใครเหมือนกันค่ะ ด้านหน้านะคะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ไฟสีส้มๆด้านบนค่ะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ในชุดแต่ง Rogue นั้นนะคะ เราก็จะจัดกันชนท้ายเหล็กให้นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี และก็ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเอกลักษณ์สไตล์ Rogue นะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นสีดำด้าน มือเปิดท้ายดำด้านนะคะ ตัวอักษรโลโก้ดำด้าน และก็มีสติกเกอร์ Rogue นะคะ เท่มาก มันเท่ที่ตรงมันเป็นอ่าทุกอย่างตัวอักษรอะไรทุกอย่างเป็นสีดำด้านเนี่ยค่ะ และนี่ค่ะก็คือ roll bar ทรงปืนค่ะ roll bar ทรงนี้นะคะ ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าเป็นอะไรที่เท่มาก แล้วก็ดูเท่ดูดุดูลุย แต่งสไตล์ off road พร้อมลุยให้สุดๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดติดตามช่องอีฟหน่อยนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามชมกันจ้า